จ้าพี่น้องมาได้จะมากินขนมจีน ขนมจีนน้ำใสตีนเนื้อกวางตีนไก่นะคะ ขนมจีนน้ำใสเนื้อกวางตีนไก่ เมนูพัฒนาขึ้นมาจากความอยากนะจ๊ะ นี่ดูที่ว่าพริกใหม่ๆเลยค่ะ หอมเจียว ตีนไก่ต้มเปื่อยๆเนื้อกวางอุ้ยสไลด์บางๆนะคะ ขนมจีนลวกใหม่ๆเดี๋ยวเขาจะคนเลยค่ะ จะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาคนกันเลยดีกว่านะจ๊ะ คนนะจ๊ะ ปรุงไว้แล้วแล้วก็คน จะน่ากินแค่ไหน นี่เลยพี่น้องเอ๋ย ขนมจีนน้ำใสเฮา หอมมากค่ะ หอมอลังการอย่างนี้ กินกับผักสดๆนะคะ ขอซิมก่อนนะคะ ชื่นใจ รสชาติได้เลยนะคะ ได้เลย เนี่ย ผักเฮานะคะ ผักเรา มาดูผัก นี่ ส่วนขนมจีนเรามาดูกันใกล้ๆนะจ๊ะ นี่เลย หลังจากปรุงแล้วเข้มข้นแล้วเราจะซดกันเลยนะจ๊ะพี่น้องลงมือลงไม้กันเลยดีกว่านะคะ มือลงไม้กันไปเลย ขนมจีน แต่แซ่บบ่ กินไล่ไข่ไล่วัด พี่น้องเอ้ย ห่อนบ่ห่อนจนลวกปากแล้วเนาะ กินคู่กับผัก ผักอะไรที่เราชอบกินได้ทั้งนั้น นี่เลย สดน้ำอยู่ก่อน ได้หมดถ้าสดชื่น เห็นเขาบอกให้บอกน้ำแน่เนาะยันตกเทน ส่วงพี่น้อง ห่อนๆ ขนมจีน ขนมจีน เส้นเหนียวนุ่มแซ่บแซ่บ เส้นเวียดนาม แซ่บ สุดยอดค่ะพี่น้อง เนื้อกวาง ดูเนื้อกวางสิคะ นี่เลย ตักบยูค่ะเส้นมันไหลออก วัดกำลังสิแตก <coughs> โอ้ เรื่องคักแต่นอกบานหิมะ ช่วงนี้ร่มกระนำ คนป่วยหลายหลายพี่น้อง <coughs> ไข้หวัดกัน อยากมาหนาหิมะ อย่าทน เสียดายค่าเครื่องบิน แต่แม่อยู่แม่ก็ยังบ่ออกไปไสอยู่เนาะ หิมะมาคันบ่มีธุระออกไปข้างนอก ดูสิ แซ่บค่ะ บาปกรรมกรรมเวร บ่ฮู้จักคำว่าห่วงใยบ่ฮู้จักว่าแม่ฮักเป็นจั่งใดบ่ฮู้ว่าจักว่าแม่ห่วงเป็นแนวใด มีลูกเองจั่งฮู้จักพี่น้องเอ้ยว่าแม่ฮักส่ำใดแม่ห่วงส่ำใด ใหญ่แล้วเพิ่นบ่ปากบ่เว้าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ห่วงคือเฮาบาดนี้ กรรมเวรมันมีจริงพี่น้อง น้อยๆนี่แหละบ่ได้เว้าให้ผู้ใดล่ะว่าให้เจ้าของนี่แหละไป ตอนออกมาจากแม่เนาะมาหาใช้ชีวิตครอบครัวตัวเองนี่ มาเอ้ยบ่ค่อยได้กลับไปหาแม่เด้คันบ่อีหลีเติบ บ่ฮู้ว่าเลาห่วงแต่ว่าคือแต่ว่าเราต้องฮู้แล้วล่ะว่าเราเอาตัวรอดได้จั่งซี้นะก็เลย บ่ได้แบบเจาะๆแจ๊ะๆนำเพิ่นปานใดหั้นนะ บัดออกลูกเองแล้ว คักบ่บัดนี้ว่า ตั้งแต่มีท้อง ประคบประหงม รุ่น จนออกแล้วก็เลี้ยง ย้านแต่ลูกนอนนั่น ลูกน้อยๆนะ ลูกนอนนั่นแต่ผ้าอัดดังลูก เที่ยวลุกขึ้นมาซอง ซองย้านเขา ดิ้นไปดิ้นมาแล้วผ้าสิอัดดังเพิ่นว่า บัดลูกตั้งคอได้ก็ ประคองลูกเอาลูกนั่งลูกคลานจนลูกใหญ่เนาะจนไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็ยังบ่วายนำก้นไปส่งลูกอยู่เดะเดี๋ยวนี้ โอ้ย ขาดหยัง ลืมคิดพ้อ ขาดกะปิเดี๋ยวกะปิก่อนคิดพ้อแล้วกะปิขาดบ่ได้ลืม เติมน้ำซุปอีกจักหน่อยนึง จะได้สด ครบแล้วบ่ย่างหน้าย่างหลังลง เฮ้ย กินจนว่าหมดเครื่องถ้วยจังคิดพ้อว่ามันขาดหยังขาดหยังเนาะความหิวลืมคิดพ้ออีหลีเด้ โอ้ย ตีนไก่แทะมาลายอ่ะเอาออกกล่องนะ มันฮ้อน เอาให้มันเย็นก่อนจะได้แทะ ลูกไปโรงเรียนก็ตื่นแต่เช้าๆลูกขึ้นเฮ็ดแนวกินให้ลูกย้านลูกหิว เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาลูกไปส่งอนุบาลเนาะ ประถมก็ห่วงไปอย่างหนึ่งจังซั่นจังซี่ห่วงจนกระทั่งมันใหญ่นี่แหละซุมื้อนี่ก็ยังห่วงมันเนาะ ยังเข้าใจว่าโอ้หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่นี่ลาออกบ่ได้บ่มีมื้อตาย อันบ่มีมื้อสิตายเขาว่าหยังขอโทษพ่อผิด คำว่าเป็นแม่เป็นพ่อนี่ บ่มีมื้อว่าสิลาออกได้ยกเว้นมื้อตายซั่นเนาะ ห่วงเขาซุอย่างซุแนวคนเป็นแม่เป็นพ่อ แต่ว่า ห่วงน่ะอยู่จั่งใดบัด ห่วงเนี่ยเฮาก็บ่ได้แสดงออกก็มีลางคนก็บ่ได้แสดงออกบางคนก็บ่ได้แสดงออกพร่ำเพรื่อฮู้แต่ว่าห่วง เฮารักอยู่ห่วงรักแบบห่วงๆยืนอยู่ห่างๆแนมเบิ่งอยู่ไกลๆตาจั่งซี้คือแม่น้อยจั่งซี้ล่ะ ห่วงคิดนำเขาอยู่เดะยามเขาไปเที่ยวยามค่ำยามคืนคันเห็นเฟซเขาขึ้นว่าเขาไปเที่ยวเขาไปเต้นไปหยังจั่งซี้ คันเขาบ่ได้ขึ้นเพจเฟซว่าเขากลับมาฮอดบ้านคันแม่ทันได้นอนก็นั่งท่อถ้าอ่านเพจเขาอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ห่วงเขา เว้าอยู่ ไปเลย หาประสบการณ์ ไปจั่งใดก็ไปไปว่าเพิ่นว่าแต่ว่าเว้าแต่ว่าใจก็ห่วงเขาคือเก่าล่ะ เฮาห่อลูกไว้บ่ได้เด้พี่น้องเฮาต้องปล่อยให้มันไปเจอกับบทเรียนจริงเนาะ คือจั่งแม่แม่ใหญ่น้อย ทันสมัยขนาด ความคิดเราคือจั่งแม่สมัยซุมื้อนี้เด้ ไปเลย ถ้ามึงเอาตัวรอดมึงก็ไปเลย ยอมรับในสิ่งที่มึงทำพร้อม เพราะว่ามึงทำเองบ่มีไผทำให้ อย่ามานั่งเสียใจถ้าได้เฮ็ดแล้ว แม่น้อยสิเว้าคำนี้ตลอดเลยกับแม่น้อย มันลูกมีงานเฮ็ดมั่นคงถาวรได้ ก็บ่หมดความเป็นห่วง ลูกไปมีครอบครัวเนาะ เอาเฮีย ลูกไปมีครอบครัวก็ห่วงเขาอีกแหละเขาจะได้เมียดีบ่ได้ผัวดีบ่ผ่านว่า เนาะ เขามีอันเขาได้กันแล้วมันเขามาอันถูกต้องตามประเพณีหรือบ่ถูกต้องเขาก็นั่งเบิ่งเขาอีกเอาเขาอยู่นำกันเขาสิรอดบ่ คันได้ยินว่าเขาเถียงกันเขาก็ใจสั่นใจควันอยู่ สิเป็นได้ละแม่น้อยคิดว่าแต่ว่าก็สิบ่ มีโอกาสมื้อนั้นดอกติ EBB ก็ได้ ก็คือ อันว่าบ่มีโอกาสหมายถึงว่า นางเป็นกระเทยเนาะ เรื่องครอบครัวคือสิบ่มีดอกติ เพศที่สาม หน่อยนักหน่อยหนาสิสำเร็จทั้งนั้นครอบครัว สร้างมันว่าแต่มันมีความสุขใช้ชีวิตตัวเองได้ก็พอแล้วแม่น้อยนะ แต่เขาแข็งแกร่ง ยังก็สร้างว่าแต่อย่าทิ้งอ้าย ความหวังและความ ตั้งใจของแม่น้อยเนี่ยคือ เป็นหยังก็เป็นไปแต่ว่ามึงจะไปก็ได้ก็สร้างคันแม่เป็นหยังไปแล้วก็อย่าทิ้งอ้ายเท่านั้นล่ะ กะปิยี่ห้อนี้แซ่บๆของพันท้ายบ่เค็ม เนื้อกะปิล้วนๆ สังเกตจากสีกะปิเลย แตกต่างจากยี่ห้ออื่นโดยสิ้นเชิง ยำไปมันถือเนื้อคือจังเศษกุ้งจังซี้ บอกบ่ถือ เศษแบบ หยาบๆเนื้อมันบ่ได้ละเอียดนะ ขนาดจะเอามันมานี่กะ ห่วงเลย ห่วงอย่างจริง มันสิไปเป็นบ่ล่ะสถานทูต สิไปจั่งใดมาจั่งใดแม่ก็สิได้คอยบอกคือเก่า จิตใจอยู่ดอก ว่ามันมีหมู่อยู่กรุงเทพ หมู่เขาเป็นคนอยู่หั่นหลายอยู่ ก็สิพอพามันไปสถานทูตได้อยู่หั่นนะ คิดว่า โอ้ขออนุญาตจามก่อนพี่น้อง นี่ไอจาม แน่แล้วก็ ไข้คันถ้าเป็นไข้หวัดแล้ว คันมันอือคืออือคืออยู่หั่นน่ะมันบ่ไปไสมาไสเด้ค่ะ นี่มีไอแตกแน่ มีจามมื้อนี้จามหนักแน่ คันบ่จามเนี่ยโอ้ยค่าอยู่หั่นล่ะ เพิ่นก็สิได้ไป ยื่นเรื่อง แล้วก็ ไม่ได้ว่าต้องไปสถานทูต2เทื่อหรือ3เทื่อนู่นล่ะค่ะ ก็ใจเพิ่น เที่ยวขึ้นเที่ยวลงกรุงเทพอุดรเอา เพราะว่าไปยื่นเรื่องแล้วก็กลับบ้านโลดจังซี่นะ บ่ได้ให้เงินเหลือเฟือให้เจ้าเลาะต่อเด้ข่อยบ่ได้มีเงินหลายปานนั้น เว้าเลยจากใจ 100,000ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายมาหาแม่เนี่ยนะ ค่าตั๋วเครื่องบินเนาะ ค่าประกันค่าขอวีซ่าค่าเที่ยวของกรุงเทพ2เทื่อ3เทื่อ4เทื่อ เทื่อแรกก็สิไปยื่นขอแม่นบ่ล่ะ ยื่นขอวีซ่าแล้วก็เทื่อ2ก็สิไปสัมภาษณ์ เทื่อ3ก็สิไปรับวีซ่าคันวีซ่าออก เทื่อ4ก็สิเข้ากรุงเทพขึ้นเครื่องมาหาแม่ เฮาก็ต้องคิดว่า อุดรกรุงเทพมันบ่แม่นถูกๆเนาะไปกลับ ค่ารถทัวร์ ค่าแท็กซี่ลูกไปมากรุงเทพ ค่านู่นนี่นั่น ไปลูกเอาปากไปนำ ลูกก็สิอยากกินตัวแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สิห่วงลูกตัวล่ะ เพื่อว่า ยื่นหยังบ่แล้วก็สิได้นอนกรุงเทพคืนหนึ่ง2คืนจังซี้ สิมาให้หมู่ซื้อให้กินบ่แม่นเนาะ เดินทางไปสถานทูตก็สิได้ใช้ รถแท็กซี่ตัวลูกไปบ่เป็นสิไปรถเมล์จั่งใด แท็กซี่ถนนสุขุมวิทพี่น้องเอ้ย คันเจ้าออกมาสายชั่วโมงหนึ่งเจ้าสิฮอดบ่หม้องใดก็ได้ บ้านก็สิ บีบีก็สิบ่มีกระเป๋า มีกระเป๋าใบเดียวแม่ซื้อไว้ให้ ตั้งแต่เข้าไปเที่ยวนำแม่ปีที่แล้ว แม่ซื้อกระเป๋าเดินทางให้ใบหนึ่ง สำหรับถือขึ้นเทิงเครื่องบินได้ ก็สิได้ซื้อกระเป๋าให้ลูกนำตัว ซื้อของมาให้แม่นำตัวบาด ลูกมาแล้วแม่ก็สิอยากได้หยังแม่ก็สิสั่งซื้อว่าเนาะ ตีไว้ว่า100,000ไป จนย่างออกฮอดอัน จนลงมาเหยียบแผ่นดินสวีเดนน่ะสิพอบ่ <laughs> ตีไว้100,000เพราะว่ามาใส่มาการบินไทย จักสิมาได้มาหรือบ่ได้มานะ อันที่บ่ได้มานี่ก็ยากนำเรียนเพิ่นนะบ่ได้ยากนำอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าป้าก็โอเคแม่ก็โอเคแล้ว ยากนำแต่อันการเรียนเพิ่นน่ะล่ะ เพราะ เรียนคาราคาซังหั้นนะ จั่งใดก็จะเอาเพิ่นมาครั้งหนึ่งในชีวิต บ่ว่ายามใดก็อย่า แต่หมายมั่นปั้นมือใหญ่เพิ่นมาปีนี้ ซ้ำแม่ยังมีเหือมีแฮงอยู่ ซ้ำป้าก็ยังแนมเห็นหุง ยังขับรถได้ ยังพาขึ้นเหนือไปเที่ยวได้อยู่ คันยามมาป้าเฒ่าแล้วกว่านี้ก็ไปบ่ได้อีก แม่ก็สิพาไปได้แต่หม่องพาไปได้แม่นบ่ล่ะ หม่องรถเมล์ไปฮอดหม่องแม่รู้จักทางเด้บัดนี้แม่ก็บ่ได้ไปไส แม่ก็บ่ได้เก่งเชี่ยวชาญในสวีเดนเบิดเด้จ้ะ เพราะว่าแม่น้อยมาอยู่นี่แม่น้อยก็บ่ค่อยได้ไปไสเอง ส่วนมากก็ถ้าบ่เฮ็ดงานก็อยู่แต่บ้าน เรื่องของเรื่อง เราจะมาเลาะนั่นเลาะนี่นำเขา ย้อนความบ่พอนะ ก็หยัง ความบ่พร้อม แต่กี้ก็ได้ ขาดๆเขินๆ มื้อนี้ยังว่าได้ไปจังหวัด ได้ไปอำเภอนั่นอำเภอนี้ไปช้อปปิ้งไปรถเมล์ ได้ไปสตอกโฮล์มเมืองหลวง ไปเองไปเป็นมาเป็น แต่กี้บ่รู้จักเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ขึ้นรถเมล์ก็ขึ้นบ่เป็นแต่อยู่ในนี้ก็ได้ มาเป็นมาเป็นตอน ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างเมืองนี่ล่ะต่างอำเภอนี่ล่ะ ขึ้นรถเมล์ สายแรก ที่ว่าได้นั่งยาวแรง ไปไสมาไสบ่ได้ก็ มันก็สิได้หลายเติบแล้วค่ะมันมานี่มันก็สิได้ไปหันมานี่เติบอยู่ดอก ก็สิได้ ย่างเล่นเลาะเล่นไปพุ่นมาพี่เมืองไกลๆก็พอสิได้เห็นอยู่ดอกลูกก็สิพอสิได้ประสบการณ์แน่อยู่ เพราะว่าแม่บ่เก่งแม่ก็พอพาไปเรือได้อยู่ เรือแบบไปเช้าแลงกลับ เรือแบบเรือสำราญแบบค้างคืนท่องราตรีในเรือ นอนคืน แม่ก็พอพาไปได้อยู่ คันแม่มีเงินแน่ ก็บ่ทันได้เว้าถึงฮอดข้างพุ่นเนาะหาลูกมาแล้วเงินเฮาก็ร่อยหรอเนาะ คันแม่มีเงินเหลือแน่แม่ก็สิ พาไป นั่งเรือไปเฮลซิงกิแบบอันมันสิมีเรือแบบว่า จองเรือแบบว่าไปจากนี่แล้วก็เขาสิมีระยะเวลาให้เฮาขึ้นฝั่งของฟินแลนด์อยู่เท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงหั่นนะแล้วเฮาก็กลับมา ท่าเรือคืนแต่ว่า บ่เคยไปคือกันฟินแลนด์หันฮอดตอนนั้นจังว่าพ่อใหญ่ก็คือสิบ่เคยไปฮอดตอนนั้นจังสิถามเลาว่าเลาสิพาไปบ่คันบ่ไปก็สิไปสองแม่ลูกก็สิไปย่างไกลๆอยู่เลาะๆหั่นล่ะเลาะไปเป็นมาเป็นหั่นล่ะ พอได้ไปเหยียบแผ่นดินเขาพอได้ว่าเออนี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาบ่แม่นผู้เก่งเฮาบ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเนาะ ก็นี่ล่ะคาดหวัง ส่วนช่องนั้น YouTube หั่นน่ะ ส่วนช่อง YouTube นั่น ก็สิมีช่องแม่น้อยแม่ใหญ่น้อยนี่ก็ยืนพื้นคือเก่าเป็นช่องของแม่ผู้เดียว ส่วนช่องของ ใหญ่น้อยและลูกสายใยรักคนไกลบ้านนี่ก็สิเป็นของแม่น้อยกับบีบีก็สิเป็นแม่น้อยลงผลงานของแม่น้อยนำแล้วก็เป็นช่วงที่ว่าคันบีบีมาจังซี่เนาะก็สิได้ลงของบีบีลงไปทางพุ่นแล้วก็เบิ่งว่าก็ตามความคาดหวังและความเว้าของแม่น้อยนั่นล่ะว่าเพิ่นมาอยู่นำแม่แล้ว เพิ่นสิกล้าเฮ็ดอีหยังบ่บ่ได้คาดหวังแต่ว่าบ่เฮ็ดแม่น้อยก็เฮ็ดคือเก่าแหละก็สิเอาเรื่องราวของตัวเองไปลงทางนั้นนำแล้วก็เอาเรื่องราวของลูกไปลงทางพุ่นนะคะบัดนี้เวลาเจอลูกอยู่เมืองไทยหรือเจอลูกที่สวีเดนก็สิเอาไปลงในช่องใหญ่น้อยอันแม่น้อยตั้งชื่อช่องว่าใหญ่น้อย และลูกสายใยคนไกลบ้านสายใยรักคนไกลบ้านนะคะ ก็ ฮักแม่น้อยก็ฮักช่องใหม่นำแน่ก็ซ้ำช่องแม่น้อยนำหั่นล่ะนะคะเดี๋ยวให้แม่น้อยหายไข้หายป่วยสุขภาพดีขึ้นกว่านี้ก่อนก็สิพาเขาไปเมืองหลวงเว้าเรื่องสิไปเมืองหลวงหลายเทื่อก็มีแต่แนวนั่นแนวนี้ติดในภารกิจของตัวเองในด้านการเรียนและก็ด้านพบกับกรมแรงงานนะคะมื้ออื่นก็สิไปพบกรมแรงงานอีก แล้วก็อาทิตย์หน้าก็พบกรมแรงงานเพราะว่าก่อนอาทิตย์ที่สิจบการศึกษาของคอมพิวเตอร์นี่เขาสิให้เฮาไปพบเทื่อนึงแล้วเขาสิถามเฮาว่าเฮาสิเอาจั่งใดเฮาสิไปไสเฮามีแผนหยังบ่แล้วเขาสิเฮ็ดจั่งใดกับเฮาจั่งซี้เนาะ หลังจากนั้นถ้าเคลียร์หยังเรียบร้อยร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วแม่น้อยอยากเข้าสตอกโฮล์ม ไปถ่ายหม้องหั้นหม้องนี้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิไปหาเลาะเอาง่ายๆว่าไปสืบเส้นทาง ถ้าหากว่าลูกได้มาแล้วแม่สิได้พาลูกไปเที่ยวถูกเรื่องของเรื่องเว้าจั่งซั้นซะพี่น้องบ่อายดอกมันบ่ฮู้จักเฮาก็ว่าบ่ฮู้จักเนาะอันใดเฮาฮู้จักเฮาก็จั่งว่าเฮาฮู้จักแม่นบ่ล่ะ ช่วงที่ว่าลูกกำลังรอลุ้นผลสอบอยู่แม่ก็สิไปหาเลาะเบิ่ง ไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำแล้วก็ต่างไปเที่ยวเจ้าของพักผ่อนเจ้าของนำไปหาเบิ่งของสวยๆงามๆนำให้กำไรชีวิตเจ้าของแหน่ปีหนึ่งแล้วทั้งครบปีแล้วแต่ไปเมืองไทยกลับมานี่ก็อยากได้กำไรเจ้าของแหน่ก็สิไปเช้าแลงกลับหั้นล่ะจ้ะคือสิบ่ไปนอนโรงแรมดอกเสียดายเงินค่าโรงแรม ไปเช้าแลงกลับแต่ว่าสิกลับมาค่ำแหน่จั่งซี้นะ อันไปก็อาจสิไปมื้อธรรมดาคันไปมื้อเสาร์อาทิตย์คนก็หลายแฮงนะหม้องเนี่ยลองแหล่งช้อปปิ้งนี่ก็ได้ มันเป็นเมืองหลวงเนาะเนี่ยก็สิไปวันธรรมดานี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนให้มันเช้าแล้วก็สิแจ้งข่าวพี่น้องคือเก่าล่ะจ้ะส่วนคลิปก็สิมีคลิปใหม่ลงทางช่องนี้นำแล้วก็ช่องแม่ใหญ่น้อยและลูกนำนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็สิพยายามบ่ให้สิมันอันสิเอาสิลงคลิปมันถ้าลงช่องแม่แล้วก็สิบ่ไปลงช่องลูกนะคะ ในอนาคตแต่ว่าช่วงนี้ก็สิขอสลับแน่เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดคลิปบ่ทันนะคะเฮ็ดคลิปบ่ทันเพราะว่าคนเดียวแล้วบีบีก็ยังยุ่งเรื่องเรียนเรื่องสอบเพิ่นแล้วเพิ่นยังเฮ็ดใจเพิ่นได้เพราะว่าแม่ก็จู่โจมเพิ่นทันทีปุ๊บปั๊บ มันก็ธรรมดาแหละเพราะว่าลูกแม่น้อยมันขี้อายอันนี้แม่น้อยบอกไว้เลยว่าจักสิคาดหวังบ่ได้คาดหวังหยังกับมันมากมายเอาให้มันเคลียร์ไปแล้วๆไปอย่างๆไปความห่วงของแม่นี่ก็จั่งใดก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ก็ได้แบ่งปันไปแน่แต่ว่าหลังจากสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ออกไปข้างนอกก็สิได้ถ่ายแบ่งเป็นสองคลิปมาให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งเนาะให้แชร์ไปทางพุ่นนำแน่แชร์มาทางนี้นำแน่ ฮักแม่ยายน้อยก็ซ้ำสองช่องนั่นแหละเนาะฮักแม่ยายน้อยก็ฮักช่องใหม่นำแน่ ฝากไว้นำแน่เนาะจ้ะเนาะปูพื้นฐานให้ลูก จะจังไดบ่จังไดแม่ก็สานต่อคือเก่าล่ะจ้ะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้าเดี๋ยวไปกินยาพักผ่อนก่อนนะคะด้วยรักจากใจนะคะอ้อลืม ข้าวปุ้นน้ำใสนะคะ ขนมจีนน้ำใสเนื้อกวางตีนไก่เดี๋ยวแม่น้อยจะไปลงไว้ที่ช่องใหญ่น้อยและลูกสายใยสายใยรักคนไกลบ้านนะคะ วิธีเฮ็ดนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ